สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ไม่ว่าจะหนีแค่ไหน เราก็หนีเงากรรมของเราไม่พ้น บางคนโกงด้วยความกลัว บางคนโกงด้วยความโลภ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลไหน สิ่งที่ได้มาโดยไม่ชอบธรรม มันก็มักจะอยู่กับเราไม่ได้นาน เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของลุงศักดิ์ ลุงศักดิ์เป็นช่างรับเหมาก่อสร้างในชุมชน ลุงศักดิ์เป็นคนพูดจาดี หน้าตายิ้มแย้มและดูใจบุญ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลัง จริงๆแล้วลุงศักดิ์คือคนที่เรียกว่าคดโกงเก่งระดับมืออาชีพ ทุกโครงการที่ลุงศักดิ์รับมา ไม่ว่าจะเป็นต่อเติมบ้านหรือสร้างกำแพง ลุงศักดิ์มักจะโกงวัสดุ ใช้ของราคาถูกกว่าที่ตกลงกันไว้ แอบลดต้นทุนเงียบๆ แล้วก็เก็บเงินเต็มจำนวน บ้านบางหลังทำไปไม่นานก็พัง